ครับ อยู่ที่ร้านแวะเลยหมูกระทะนะครับ ภูกระดึงนะครับ อยู่ทางมาบ้านห้วยขมะพี่น้อง พาสองยายมากินหมูกระทะนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายในร้านนะครับ ก็ จัดได้คลาสสิกแล้วก็กว้างขวางนะครับ เป็นแนววินเทจนะครับ เป็นแนววินเทจ นี่ก็ผมก็นั่งอยู่ที่บริเวณซุ้มแล้วนะครับ ก็ยายมาก่อนก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ผมสั่ง ชุดใหญ่ไปสองชุดนะครับ ชุดใหญ่นี่ ก็ ชุดละสองร้อยนะครับ ชุดละสองร้อยเพราะว่ามีหมูประมาณสองถ้วยนะครับ ก็เรามาสามคนนี่ก็ ก็น่าจะตกคนละถ้วยกว่าๆนะครับ มันก็จะได้สี่ถ้วยนะครับ ก็รอดูหน้าตาครับ ตอนนี้เขาก็ ไปเตรียมของอยู่นะครับ อาหารเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นมืดๆนะครับ มันกำลังจะใกล้ค่ำนะครับ ภาพอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ อันนี้เขาก็เอาน้ำจิ้มมาเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำจิ้ม ตอนนี้เราก็ จะออเดิร์ฟกันด้วยไอ้นี่ก่อนนะครับ เป็นเป๊ปซี่นะครับ เป็นเป๊ปซี่ กินเรียกน้ำย่อยนะครับเขาเรียกกินเรียกน้ำย่อยก่อน น้ำหวานน้ำอัดลมกับ เนื้อย่างนี่เป็นอะไรที่เข้ากันจริงๆนะครับ ไม่เชื่อพี่น้องลองดูนะครับ คันว่าผมตัวลองเบิ้งนะครับ เข้ากันเข้ากันนะครับ แต่กินบ่อยไม่ได้มันอ้วนนะครับ น้ำหนักขึ้นไวนะครับ กินน้ำอัดลมนะครับ ก็ ก็บรรจง ลิ้นนะครับ บรรจงลิ้นก่อน นี่ เอาโอ้หล่นหน่อยหนึ่งเอา
พอดีเลย
อืม
เขาอันนั้นมาเขาสิเอากระทะมาตั้งแล้ว
อืม นี่เขาก็เอาน้ำซุปกับน้ำจิ้มมาแล้วนะครับ ซุปกับน้ำจิ้มมาแล้วนะครับ โอ้ภาพสั่นไหมนี่
เคียง
อืม
เคียงหมด
มาแล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งชุดนะครับ เราสั่งกันไปสองชุด กินให้หมดเด้อ กินให้หมดเด้อทีนี้เนี่ย หนึ่งชุดจะได้แบบนี้ แต่ว่าเราสั่งไปมันจะมาอีกนะครับ เราสั่งสองชุดเอามาครั้งเดียวเลยนะครับ มันจะได้ไม่ขาดช่วงนะครับ กินบูเบิร์ตผักก็ห่อกลับบ้านได้ตามสบายครับ เพราะว่าเป็นของเราแล้วนะครับ มันไม่เหมือนบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่นี่เอามาเยอะนี่กินไม่หมดนี่เขาปรับนะครับ นี่ชุดที่สองมาแล้วครับ อ่ะนะครับ ผู้เฒ่าว่าโอ้กินอย่างแต่พากูกินอย่างกินแกงซีนหมูใส่เส้นร้อนของฉันนะครับ <laughs> เขาเอิ้นเนื้อย่างเกาหลีนะครับ อัน หม้อก็เป็นหูเป็นหูฉันเราว่าแต่ก่อนนะครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ต้องพูดกบเสียงเพลงนะครับเพราะว่าเขาเปิดเพลงดังเดี๋ยวคงจะถ่ายนานไม่ได้นะครับ
อีนาแม่
นี่ก็แล้วก็กำลังย่างนะครับนี่ลงเตาแล้วนะครับ
แม่อี
ลงเตาแล้ว ก็
เฮียนป้าเกยไป
โอ้ไฟแรงมากนะครับไฟแรงมากเลยนะครับ
แต่มันส่งเฮียน อาเกยลงไปนะ
นี่ สองยายนี่นัดกันใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยนะครับเนี่ย
อันบิดกัน
สี
อัน
เป็นผ้าฝ้ายนะครับนี่ผ้าฝ้ายผ้าทอมือนะครับ นี่ ให้ยายหนูเป็นคนย่างนะครับเป็นคนย่างยายบอกว่านั่งดูนะครับนี่
เฮียนยายแต๋ว เฮียนยายแต๋ว
ส่วนผมก็ถ่ายนะครับถ่ายนี่ก็ มาครบหมดแล้วนะครับเราสั่ง
ทำไมมันไหม้
สองชุดนะครับจะได้ชุดละสองถ้วยนะครับ
ว่าเป็นแต่ใหม่
นี่พี่น้องครับเขาจะผักเขาก็ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ผักมาแบบใหญ่ๆเต็มถาดเต็มตะกร้าอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีไข่มีเห็ดเข็มทองมี ผักบุ้งแล้วก็มีกะหล่ำนะครับแต่ว่าผักบุ้งจะได้เยอะนะครับ ได้เยอะหน่อยนะครับนี่ก็ ย่างกันไปเรื่อยๆครับก็
เอามาในเท่า
จะให้ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับนี่ก็ ซุ้มข้างเคียงนะครับก็เขาก็ รับประทานกันอย่างมีความสุขนะครับ
บ้านยายแต๋วตอนนี้
นะครับเริ่มเปิดไฟเปิดอะไรแล้วนะครับเปิดไฟมุมนั้นก็จะเป็นบาร์นะครับเป็นบาร์ที่เขามีดนตรีนะครับมีดนตรีให้ฟังนะครับ
ส่วนลูก ยายแต๋ว
นี่คือ
เจ้าก็ต้องหักไข่กว่า
ร้านเนื้อย่างนะครับร้าน
เป็นได้
แวะเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับแวะเลยหมูกระทะนะครับอยู่ที่อำเภอภูกระดึงนะครับเป็นเส้นทางที่ อ่า ผ่านระหว่างภูกระดึงมาผ่านภูเขานะครับมันจะมีเส้นลัดมาทางบ้านห้วยขมะเนี่ยนะครับ ก็มาจากภูกระดึงก็ไม่ไกลประมาณกิโลนึงนะครับ ก็แวะเลยนะครับอยู่ริมถนนสังเกตง่ายนะครับก็จะติดไฟไว้สว่างไสวนะครับก็ ช่วงนี้ก็จะมีรถลานครับวิ่งผ่านอยู่เป็นระยะระยะนะครับอ่ะ น้องนะครับให้ดูหน้าตานะครับนี่โอ้ไฟนี่สะใจเลยนะครับ ไฟนี่สะใจมากนะครับ พี่น้องครับ เริ่มงวดได้ที่แล้วนะครับเนี่ยเริ่มไหม้เริ่มอันนี้แล้วนะครับโอ้นะครับโอ้ เริ่มต้มกันนะครับแต่ว่ายุงเยอะๆนะครับพี่น้อง ยุงเยอะมากนะครับ มันจะมียากันยุงมีพัดลมอะไรพัดลมก็ไม่มีที่เสียบนะครับดูแล้วมันไม่มีปลั๊กมีอะไรเลยนะครับ ก็เลยต้องกินไปปัดยุงกันไปนะครับโอ้โหสนุกสนานนะครับกินแบบทรมานพี่น้องแต่ว่าอร่อยนะครับน้ำจิ้มมันอร่อยมากเนี่ย เนี่ยครับผมชอบมากเลยเนี่ย เนี่ยครับน้ำจิ้ม แต่ว่าเห็นไหมครับยุงยุงยุงเห็นไหมเนี่ย ยุงเยอะยุงเยอะทั้งกินทั้งปัดทั้งเกานะครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย